หาคุณยายคุณครูนี่เดี๋ยวเราจะมาฝึกต่อยกันนะนี่เดี๋ยวเราจะโชว์พลังให้ดูคุณยายคุณครูตามมาวิธีการต่อยให้หนักแน่นเนี่ยเราต้องฝึกวิดพื้นประมาณสัก100 ครั้งนะวิดพื้นไปเลยนี่เดี๋ยวต่อยให้ดูนะตื้อเป็นไงต้องต่อยอย่างนี้ <laughs> คุณยาย ทำไมต่อยโหดจังเลยเนี่ยทำไมต่อยทีเดียวพังเลยโอ้โหมีพลังด้วยอะไรเนี่ยคุณยายโหดสุดๆไปเลยแสดงว่าคุณยายแอบไปเล่นมาก่อนแน่เลยโอเคเราเก็บ power ไปก่อนนะครับโอ้แล้วอย่างนี้เราจะต่อยยังไงเนี่ยชุลมุนสุดๆไปเลยพวกเรา โอเคนะครับตอนแรกเราก็ต้องทำการต่อยทรายอันนี้นะครับไม่รู้ว่าทรายหรือดินนะ น่าจะเป็นดินนะหินอะไรสักอย่างเนี่ยต่อยไปนะครับ เราก็จะได้ power มา2นี่เป็นไง จึบ เรียบร้อยโอเคต่อยอีก จึบ จึบแล้วเราก็ล้มไปด้วยนะครับโอ้โหโอ้ โอ้เหมือนจะแข็งแรงแต่ว่าตอนแรกยังอ่อนแออยู่นะครับนี่ทะลุไปเลยนะครับเป็นอุโมงค์อย่างนี้จึ๊บแล้วก็เก็บไอเทมไปเรื่อยๆโอ้แต่ละคนแบบใช้พลังแบบสุดเหวี่ยงมากๆถ้าต้นกระบองเพชรได้ไหมอันเนี้ย จึ๊บ จึ๊บอ๋อไม่ได้นะครับ ถ้าต่อยเปล่าๆนี่ก็คือบวก1โอเค เดี๋ยวนะมีฮีโร่ตรงนี้กดปุ๊บเขามีให้อัปเกรดคูณ2เหรอ อ๋อเสีย1 Robux ต้องเสียด้วยเหรอเนี่ยอ่ะกดไปคูณ2จึ๊บ แล้วถ้าคูณ5กดไปคูณ5 49 Robux จึ๊บ คูณ10คูณ10เท่าไหร่99 Robux อ่ะกด จึ๊บ โอเคเอาแค่นี้ก่อนละกันคูณ10นะครับจึ๊ บ
Oh my God.
ก็แรงกว่าเดิมมาทุกคนฮึบตึงนี่ โอ้ต่อยที rank up เลยนะครับดูไปเรื่อยๆครับอันนี้บวก20แล้วจึ๊บ จึ๊บแต่ว่ามีลูกศรนะครับเขาบอกให้เราไปข้างหน้าอ่ะลองไปดูจึ๋ม จึ๋มไปข้างหน้า ฮึบ อายา อ๋อ to the next world ให้ไปข้างหน้านะครับ go new area แล้วนะครับตอนนี้ เราปลดล็อกมาที่อะไรก็ไม่รู้นะครับหญ้าเขียวๆ ตีตรงหญ้าเหรอนี่แหละ นี่แหละบวก100นะครับตอนนี้บวก100แล้วบวก100ว้าวอ๋อใครต่อยเรากระเด็นโอ้โหโดนต่อยกระเด็น ใครอะมีคนต่อยเรานะครับตรงหญ้านี้ อ๋อ ครูบอดีเหรอเนี่ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่โอเค เดี๋ยวเราปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะครับต่อยจึ๊บ จึ๊บ rank up แล้ว แต่ดูเหมือนว่าเลือดเราก็ลดนะครับ ตอนนี้เราเป็น Strong Human นะครับ โอเค วุบ จึบ จึบต่อยไปเรื่อยๆ ดูตรงกลางสิมีอะไรบ้างเฮ้ยมีคนอยู่วิ่งอยู่โอ้อะ โดน ไม่ โดนคูวาดิตีเหรอเนี่ยคูวาดิจะตีฉันทำไมเนี่ยฮะอ๋อตรงนี้มี safe zone นะครับ ใครที่แบบว่าไม่อยากโดนตี สามารถมาอยู่ตรงนี้ได้ แล้วตรงฮีโร่นี้ล่ะคูวาดิยืนเฉยๆสิไหนขอดูซิถ้าเราพิมพ์อย่างนี้ไปได้ปะ จึ๊บบอดี้เดี๋ยวนะอ่ะแล้วก็นูเบอร์ โอเค confirm โอ้เสียพัน <laughs> โอ้โห โอ้เสียพัน Robux งั้นไม่เอาดีกว่า ได้ไงโดนตี <laughs> โอ้โห โอ้อะเดี๋ยวเราไปอีก map หนึ่งดีกว่าจึ๊บ กด go ว้าวมาแล้วนะครับปลดล็อก area อีกแล้ว ที่นี่อะไรเนี่ยดินเหรอ ดินใช่ไหมน่าจะดินนะคูวาดีโอ้โหพลังคูวาดีโหดมากกว่าเดิม อ่ะ ของฉันยังเป็นไฟอยู่เลย เนี่ยจุดธาตุไฟนะครับจึ๊บ power 600 ลองอัปเกรดดูบ้างดีกว่า ตอนนี้คูณ 20 แล้วจึ๊บ199 Robux ปึ๊บไปกันต่อยาวๆแรงกว่าเดิมไหมจึ๊บ 1,200 1,200 1,200 ยาวๆทะลุไปเลยจึ๊บ จึ๊บนี่พร้อมเก็บด้วยนะครับนี่ เก็บวงกลมด้วยนะครับ จะได้แต้มเพิ่ม ทะลุได้ไหม จะออกไปไหนต่อฮึบทะลุ โอ้ย ออกมาหญ้าเขียวตรงนี้ นี่เน็กได้มาโก โอ้ปลดล็อกนะครับตรงนี้ น่าจะเป็นหินลาวานะเนี่ย อ่ะลองดูนะครับ World 4จุบหินลาวาเหรอ ก็ไม่สะทกสะท้านหรอกนี่ ไปกันต่อ rank up แล้วนะครับ โอ้ เป็น newbie class hero โอ้โห แต่ว่าคูวาดิเป็น starter class hero โอ้โห เหนือกว่าเราอีก มาไปกันต่อนะครับ ลากเป็นไฟฟ้าแล้วไฟฟ้าสีเขียวจุบ The Flash เข้ามาเถอะพุทธโจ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  มาไปกันต่อ อัปเกรดต่อดีกว่า จึ๊บฮีโร่คูณ 50 แล้วนะครับ อันนี้ 50 เท่าไหร่ 299 Robux อ่ะ จัดไป กดโอเค เท่าไหร่ เอ้ย เมื่อกี้ไม่เห็น โอ้20,000 20,000จ้า 20,000 ไปเลย ยาวๆ ยาวๆปึ๊บลองดูนะครับ มา next area ด่านต้นไม้ ด่านคาร์บอยเหรอเนี่ย มา ไปกันต่อฮึบ ฮึบอ๋อเป็นไม้นะครับ ไม้ นี่ นี่ ตอนนี้นี่ครับ คะแนนเราเป็น 1M แล้ว 1.5 ปลดล็อกเป็น Starter Class Hero rank up เฮ้ย เดี๋ยว ชุดก็เปลี่ยนใหม่เนี่ย
Oh my God.
เปลี่ยนเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า เท่สุดๆไปเลยอ่ะสีขาวนะครับมา จุบ จุบต่อยต่อยดีแต่พลังเป็นไฟเหมือนเดิมนะครับไปกันต่อเฮ้ยเฮ้ยอย่าเก็บด้วยอันนี้ฮึบทะลุไปอีกแบบ มาแล้ว แบบไหนเนี่ยเวอร์6แล้วนะครับ สวนสาธารณะเหรอเนี่ย ไม่รู้แมปอะไรนะครับตรงนี้โอเคฮึบ ไม่ย่อท้อนะครับไปฮึบ rank up อีกแล้วโห เปลี่ยนเสื้อผ้าดูเป็นไง Newcomer Class Hero บุ๊บ ต่อยครับ ต่อยด้วยความรุนแรงขั้นสูงขั้นสูงนี่มาเน็กต่อ มาด่านหิมะแล้วโอ้แล้วมีคนอะไรเนี่ย <laughs> นาย กำลังฝึกแบบวรยุทธ์อยู่เหรอฮะ ไม่หนาวเหรอเนี่ยที่เนี่ย จึ๊บโอ้หนากว่าเดิมนะครับกำแพงหิมะกำแพงน้ำแข็งจึ๊บจึ๊บไปต่อ แล้วก็อัพเป็นสีแดง เนาะ ไหนลองกดดูนะครับคูณร้อยคูณร้อยเท่าไหร่399 Robux แต่ว่า Robux เรา หมดแล้ว มาลองดูจึบว้าว ดี ดี ดีเป็นไงแรงกว่าเดิมตอนนี้ 600M แล้วนะครับคะแนนสกอร์ข้างบนเป็น700แล้ว มา ฮึจ้ะ next go area ต่อไปเป็นแร่นะครับเหมืองแร่นั่นเองมาไปเลยจึ๊บ world ที่8จึ๊บ ทะลุไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะไป world 10ให้ได้ขุดเหมืองแร่ขุดเหมืองแร่ rank up อีกแล้วจึ๊บเดี๋ยวนะอันนี้ rank up เป็นอะไรเนี่ยเรียเนอร์คลาสฮีโร่ปลดล็อกยังมาแล้ว go โอ้เป็นตึกนะครับ world ที่9ทำลายตึกเหรอ อันนี้ทำลายตึกไม่ได้นะครับต้องทำลายข้างนอกอย่างเดียวเนี่ยเป็นตึกหมดเลยใกล้จะ world 10แล้วจึ๊บเฮ้ย เฮ้ยทะลุ rank up อีกแล้วนะครับตอนนี้ว้าวชุดเปลี่ยนนะครับเป็น rainbow ดู สวยงามมากๆเลยมาเฮ้ย rainbow 7สี เจ้าน้ำแข็งทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนี่ นี่เจอหมัดแห่งสายลุงหน่อยเจอหมัดแห่งสายลุงหมัดแห่งสายลุง ไปได้ปะ เขาบอกว่าต้องมี power เท่าไหร่นะ 2.80 หรอโอเค ฮึบ ฮึบ จึ๊บน่าจะถึงแล้วปะ go หุย เฮ้ยอะไรเนี่ย กลับมาที่ Rookie Class Hero แล้วกลับมาที่เดิมทุกคน เดี๋ยวนะแล้วมันเปลี่ยนอะไรอ่ะ ไหนขอต่อยดิดูสิ ว้าวทำไมโดนต่อยแทน <laughs> อะไรเนี่ยเอาใหม่สิ ยังไงอ่ะ ฮึบ ฮึบอ๋อ พลังต่อยไม่เหมือนเดิมนี่ เป็นคลื่นอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยเป็นคลื่นไฟดูสิ โอ้ เหมือน Rebirth นะครับเนี่ย นี่ครับ อ๋อ step เกมมันเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้ทุกคนดูเหมือนว่าจะไปได้อย่างรวดเร็วนะครับดูจึบจึบนี่พลังไฟนะครับขั้นสุดยอดอันนี้มาที่ World 4แล้วจึบไปต่อนี่มา World 5แล้วนะครับจึบนี่ นี่หลีครับหลีกลับมาจึบ จึบ จึบ ฮึบ จึบไปโก
Oh my God.
นี่เป็นไง มาแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ World 6โอ้ตอนแรกมันช้านะครับหลังๆนี่กลับมาที่เดิมไปต่อยาวๆเลยจ้า ฮึบ ฮึบโอ้โห โอ้ไวเหมือนโกหก World ที่8นี่โชว์พลังนะครับโชว์พลัง ตอนแรกอย่างช้านะครับตอนนี้อย่างเร็ว ไปต่อจึบ จึบ ฮึดฮึดอ่ะเนี่ยแป๊บเดียวถึงแล้ว10แล้ว เป็นไงล่ะ ไปทะลุต่อ ปุ๊บเอาไฟเผาน้ำแข็งละลาย โก โอ้มาด่านที่11แล้วนะครับ เฮ้ยด่านที่11ไม่กลับมา1แล้วนี่อ๋อมันปลดล็อกให้ นี่อะไรอ่ะ ทำลายสิ ฮึด เฮ้ยตีไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะ เนี่ย เอานี่มีคนทะลุมาแล้ว เนี่ยยาก เราอยู่ในแมปลาวาแล้ว World 14นี่เก็บลาวานะครับทะลุจุบ จุบตอนนี้เป็น X แล้วนะครับโอ้โห หูลาวาเก็บจุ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 บเก็บให้หมดฟึบ ทะลุทะลุทะลุนี่คุณยายคุงบอดีเดี๋ยวจะโชว์พลังให้ดูนะรุนแรงมากๆเลยดู บูมโอ้โหเป็นไงโอ้โอ้ โอ้จะเอาเหรอ ว้าวว้าว เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงกันสินี่ ฮึบโหกระเด็นไปไกลเหมือนกันเนี่ยจึ๊บ จึ๊บจึ๊บโอ้โหเป็นใครบ้างเนี่ยมองไม่เห็นเลย ฮึบอุ้ยโดนไปคนหนึ่งฮึบ กวาดให้หมดนะครับกวาดให้หมดทุกคนชอบคลิปนี้กันก็อย่าลืมกดไลค์กันนะอยากให้คุณยายครูวาดีต่อตอปิโดมาเล่นกันอีกก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบูมนี่หมัด แรกกว่าวันพันแมนอีกโอ้โห เอาโดนด้วย